เพื่อนๆดูความฉ่ำของหมูดิ โอ้โห นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้คุณละอองนะมื้อนี้ จุยซี่ วันนี้นะเราจะมาแจกสูตรความอร่อยด้วยน้ำจิ้มหมูกระทะตราคุณละอองจ้า อยู่ดีๆก็อยากกินหมูกระทะขึ้นมา โอ้โห แบบ แค่เห็นก็ฟินแล้วอะ แค่มีหมากระทุนะ ชีวิตเปลี่ยน อากาศดีๆกับหมูกระทะเนาะ มันเข้ากันนะ มันโคตรฟินอะ บอกเลยมื้อนี้ เปรม มื้อนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะ ฟังเสียงหมูกระทะไปละกัน วันนี้นะอยู่ดีๆก็อยากกินหมูกระทะขึ้นมา เพื่อนๆฟังเสียงดิ โอ้ ชีวิตดี วันนี้นะเราจะมาแจกสูตรความอร่อยด้วยน้ำจิ้มหมูกระทะตราคุณละอองจ้า อยู่ดีๆก็อยากกินหมูกระทะขึ้นมา โอ้โห แบบ แค่เห็นก็ฟินแล้วอะ น้ำจิ้มเขาข้นทีเดียวเลยนะ นี่ เพื่อนๆดูความฉ่ำของหมูดิ โอ้โห นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้คุณละอองนะมื้อนี้ จุยซี่ อร่อยเต็มปากเต็มคำ จัดไปเลยจ้า กับน้ำจิ้มสุกี้คุณละออง จะบอกว่าแค่มีน้ำจิ้มขวดนี้ขวดเดียวนะ อร่อยเหมือนไปทานที่ร้านอะ คือรสชาติเข้มข้นมาก จัดจ้าน อร่อยกว่าหมูกระทะแถวบ้านเราอีก การกินหมูกระทะที่บ้านไม่น่าเบื่อไม่จำเจอีกต่อไปแล้ว โอ้ยชื่นใจอะ ดูดิ ซดกันต่อดีกว่า ถ้าใครหิวก็ต้องขออภัยนะคะ อยากกินหมูกระทะอร่อยๆนะ น้ำจิ้มหมูกระทะคุณละอองรับรองเด็ด นี่นี่นี่ตับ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  อื้อหือ ดีมาก ทีนี้ เป็นการกินหมูกระทะคนเดียวที่แบบ อื้อหือ ว้าว อื้อหือ ของดีบอกต่อ อร่อยจริง คุณละอองนี่เขาทำอร่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นซอสผัดกะเพรา ซอสข้าวผัด น้ำจิ้มหมูกระทะ มีหมดอะ แล้วโคตรดีอะ อื้อหือ ดูดิ อื้อหือ